คุณแม่เป็นโรคคอพอกโต และก็ไทรอยด์อักเสบ
ก้อนที่คอ
โอ้ใหญ่ใหญ่มากเลยเท่ากำปั้นนี่ประมาณเท่ากำปั้นนี่
ก้อนที่คอคุณแม่ ประมาณไหนคะ
เป็นมาประมาณสิบปีแล้ว
อืม
ทานข้าวไม่ได้ด้วยคอก็แห้ง
ค่ะ
นอนก็ไม่หลับ
เอ่อ
ก็ร่างกายก็จะอ่อนเพลีย
คุณแม่นี่ทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้สึกว่าเออคุณแม่มีอาการที่ดีขึ้น
รู้สึกว่าประมาณสามกระปุก
สามกระปุก
สามกระปุกแล้วก็เห็นผล
ก้อนที่คอตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่คะคุณมานี
เหลือประมาณครึ่งหนึ่งเล็กลงมากเลย
แม่เป็นยังไงบ้าง
อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่ทานข้าวได้เยอะขึ้น อาการเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
อืม
สุขภาพก็ดีขึ้น
ครูมานีนะคะการันตีหน่อยว่าเต็มสิบคะแนนคุณครูให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบคะแนนเลยค่ะ
อ่าดีมากเลยนะคะสวัสดีค่ะชิวจากบริษัท
<laughs>
Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะและวันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์คุณครูมานีนะคะซึ่งจะให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับคุณแม่นะคะที่มีอาการไทรอยด์คอพอกโตอักเสบนะคะซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูมานีกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณครูมานีเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวอีกทีนะคะให้กับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะดิ ค่ะ ดิฉันนางมานีพระไก่ค่ะ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพอดีคุณแม่เป็นโรคคอพอกโต
ค่ะ
และก็ไทรอยด์อักเสบ ตั้งแต่ใช้ยูคอนี้คุณแม่ใช้ไปประมาณสามชุด แต่ก่อนนี้คอพอกนี้จะโตขนาดเท่ากำปั้น ปัจจุบันนี้ก็จะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง รู้สึกว่าใช้แล้วดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณครูมานีคะเดี๋ยวชิวสอบถามนิดนึงว่าคุณแม่เป็นมานานทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
เอ่อรู้สึกว่าแม่จะเป็นมาประมาณ สิบยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวขอย้อนไปหน่อยว่าอาการของคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในช่วงที่ยังมีอาการ
อ๋อ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้รู้สึกว่าเป็นคอแห้งๆ
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ ค่ะ
แล้วก็ทานข้าวไม่ได้
อืม
อ่าจะผอม แต่ทุกวันนี้อาการดีขึ้นมากเลย
ค่ะ
แล้วก็ร่างกายก็สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
ทานข้าวได้เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะในตอนที่เป็นเนี่ยก็มีการไปหาคุณหมออยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
แต่ก่อนนั้นคุณแม่บอกว่าไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคคอพอกแบบนี้มันยังไม่ถึงขั้นที่จะมาผ่าตัดหรืออะไร คุณแม่ก็ไปหาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้น พอด
อืมี
พี่ไปดูใน YouTube ก็เห็นผลิตภัณฑ์นี้ก็เลยเอามาลองดู
ค่ะ
และเอามาให้แม่ใช้ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วสรุปได้มีการผ่าตัดไหมคะในตอนที่ยังเป็นไม่ได้ผ่า
ดีขึ้น ไม่ได้ผ่า ไม่ได้ผ่าตัดค่ะไม่ได้เท่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ผ่า
อืม ถามก่อนว่าตอนที่เป็นเป็นคอพอกเนี่ยคุณแม่เนี่ยนอนหลับสนิทไหมคะในตอนที่ยังมีอาการตอนนั้นอยู่
ไม่ค่ะ นอนมันก็ไม่ค่อยหลับทานก็ไม่ค่อยได้ไม่มีเรี่ยวแรงอ่า
ค่ะ ใครเป็นคนดูแลคุณแม่คะ
ก็น้องน้องอยู่กับแม่ส่วนพี่นั้นก็จะไปไปมาๆเนาะเพราะว่าเนื่องจากมาทำงาน
อืม ในฐานะที่เราเป็นลูกเรารู้สึกยังไงคะตอนที่คุณแม่เนี่ยยังมีอาการของโรคไทรอยด์อยู่
อ๋อก็คิดเหมือนกันว่าโอ้จะทำยังไงดีจะให้แม่ไปหาหมอที่ไหนดี
ค่ะ
พอมาเจอผลิตภัณฑ์นี้ก็โอเคก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
ก็ใช้ตลอดเลย
อยากถามว่าคุณครูมานีเนี่ยเจอ Balance U core จากที่ไหนคะ
ใน YouTube
เรา search หาข้อมูลให้คุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเป็นตัว Balance U core คะ
ก็ ก็คิดว่าดูจากส่วนผสมอะไรคงคิดว่ามันจะดี
อืม
อ่าก็เลยให้แม่ใช้ลองดูก่อน
คุณแม่นี่ทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้สึกว่าเออคุณแม่มีอาการที่ดีขึ้น
รู้สึกว่าประมาณสามกระปุก
สามกระปุก
สามกระปุกแล้วก็เห็นผล
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอาการคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เอ่ออาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่ทานข้าวได้เยอะขึ้น
อืม
อาการเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยสุขภาพก็ดีขึ้น
แล้วแล้วก้อนที่คอเป็นยังไง
ก้อนที่คอก็ลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
ถึงเท่าปัจจุบันนี้เหลือ
ตอนนี้เป็นยังไงคะตอนนี้
เหลืออยู่แต่ไม่เยอะไม่ใหญ่อ่าถึงว่าเห็นผล
คุณแม่ก็คือ สุขภาพแข็งแรงยิ้มแย้ม
ค่ะสุขภาพก็แข็งแรงจิ้มแย้มทานข้าวได้
อ่า แล้วความรู้สึกของลูกปัจจุบันนี้เป็นยังไง
ก็ภูมิก็ดีใจค่ะที่มาเจอผลิตภัณฑ์นี้ให้คุณแม่
สำหรับคุณครูมานีนะคะชิวอยากจะให้ฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วคนที่เขารักหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมีอาการไทรอยด์มีอะไรอยากจะฝากทางบ้านไหมคะ
อยากจะฝากว่าถ้ามีอาการแบบนี้ก็มาทดลองใช้อันนี้จะดีกว่าค่ะลองมาลองดูเราจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะจากประสบการณ์จริงที่ใช้มานะคะ
ที่คุณแม่ ให้ครูมานีนะคะการันตีหน่อยว่าเต็มสิบคะแนนคุณครูให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบคะแนนเลยค่ะ
อ่าดีมากเลยเพราะอย่างที่บอกนะคะว่า
<laughs>
Balance U core นะคะมีสารสกัดจากสมุนไพรเข้มข้น
ร้านยูคอ
สิบสาม ชนิดเลยนะคะจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกายนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณครูมานีนะคะให้
ค่ะ
Balance U core ได้ดูแลสุขภาพของคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะจากกันไปนะคะชิวขอฝากหนึ่งข้อคิดเลยนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมข่าววันนี้ชิวขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณแม่อยู่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะคุณแม่อยู่ที่บ้านเลย
อ๋อแล้วน้องน้องก็ดูแล
น้องก็ดูแลแม่ส่วนพี่เนี่ยหมายถึงครอบครัวนี้จะมีลูกอยู่สี่คนเนาะ
ค่ะ
น้องสุดท้องก็จะอยู่กับแม่นอกนั้นก็ไปทำงานรับราชการกันหมดพี่ก็กลับทุกอาทิตย์บางครั้งก็เออไปเห็นแม่ดีขึ้นก็สั่งพี่ก็สั่งเรื่อยๆก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้แหละผลิตภัณฑ์อื่นก็มีเยอะแยะแต่เรามาใช้แล้วมันดีเราก็ใช้
ค่ะ อืมค่ะ อืมชิวอันนี้อันนี้ที่ชิวอยากรู้ว่า
เออ
คือบางคนเนี่ยจะบอกว่ามันแพงอะไรที่อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้
ก็ ไม่ถึงขั้นว่าแพงนะก็ราคาก็โอเคก็สั่งให้แม่เพราะว่าแม่เขาจะทานวันละหนึ่งหรือสองประมาณนั้น
ราคา หนึ่งถึงสองเม็ด
เช้ากับเย็นบางครั้งถ้าไม่มีใครเอาให้ก็จะกินวันละเม็ดแค่นั้น
อ่า คือตอนที่เป็นเนี่ยเห็นคุณครูบอกว่าก้อนที่คอ
โอ้ใหญ่ใหญ่มากเลยเท่ากำปั้นนี่ประมาณเท่ากำปั้นนี่อยู่ตรงคอเลยอยู่ตรงคอ
ก้อนที่คอคุณแม่ประมาณไหนคะ อ๋อ อืม
เออพอทานไปประมาณสามกระปุกนี่แหละลดลงเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะลดลงเยอะมากเลย
คือตอนนั้นแล้วคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดไหมคะ
ก่อนหน้านั้นคุณหมอบอกว่าจะผ่าตัด
พอมันอยู่ที่คอแล้วคุณแม่มีอาการยังไงคะมันก็ไม่สะดวกต่อการใช้ชีวิต
ไม่สะดวกไม่สะดวกทานข้าวไม่ได้ด้วยคอก็แห้งนอนก็ไม่หลับก็ร่างกายก็จะอ่อนเพลีย
ค่ะ เอ่อ คุณแม่มีก้อนที่คออยู่ตรงนี้ประมาณนานไหมคะกี่ปีคะ
โอ้ก้อนที่คอนั้นเป็นมาประมาณสิบปีแล้ว
อืมคือพอทาน
คุณแม่ก็
Balance U core เลยใช่ไหมคะก้อนถึงเล็กลง
ใช่
ทานไปกี่กระปุกคะ
สามกระปุก
สามกระปุกก้อนที่คอตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่คะคุณมานี
เหลือประมาณครึ่งหนึ่งเล็กลงมากเลย
แล้วคุณหมอบอกว่ายังจะต้องผ่าตัดอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ผ่าแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ผ่า
อ๋อ คือถ้าทานต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องก็จะเล็กลงกว่านี้แน่นอน
ใช่แน่นอนค่ะ
อ่าดีมากเลยนะ